กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบสองร้อยคิวเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพาไปลุยที่เกม Jurassic World นั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบแปดร้อยกว่าบาทนั่นเองนะผู้ชมนะ <laughs> ก็โอเคเลยนะครับผมเพราะว่าคือล่าสุดเนี่ยเราทำเกี่ยวกับพวกอ่าอะไรไปนะสาวถ้ำสาวถ้ำผมถือว่าโอเคนะผู้ชมนะผมได้กำไรมาแค่ห้าร้อยถือว่าไม่ได้เยอะไม่อะไรมากนะผู้ชมนะวันนี้ก็ผมขอเปลี่ยนมุมมองกระโดดมาที่ Jurassic World เลยนะกันนะผู้ชมนะด้วยงบแปดร้อยนั่นเองนะผู้ชมนะแปดร้อยห้าสิบถึงหกสิบบาทนะต้องลุ้นแหละผู้ชมว่าจะโอเคแค่ไหนนะครับผมมาต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยหนูทุกคนเล่นตามหรือ มา โอ้ผมเหนื่อยมากกว่าจะพูดได้แต่ละทีนะผู้ชมนะ <laughs> คือถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้นะผมก็จะซ้ำอยู่ที่ตรงนี้ต่อนะผู้ชมนะวันนี้ก็ผมก็จะแนวมาแบบ เหมือนแบบทำคอนเทนต์แล้วกันนะผู้ชมนะเอาสักแบบ อืมถ้าเท่าไหร่ดีอะ เอาสักสอง feature แล้วกันนะผู้ชมนะสอง feature ก็คือผมจะซื้อได้อยู่ประมาณ bet เก้าป่ะ bet bet แปดก็หกร้อยเออเยอะไป เต็มที่เหรอ bet หกเหรอ bet หกซื้ออยู่สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบโอเคสี่ร้อยห้าสิบผมถือว่าคุ้มแต่ไม่เอากูเอาห้า bet ห้าบาทนี่แหละมา bet ขี้ดีกว่าครับผู้ชม เออนี่แหละมาก็คือสองไม้ก็คือจบนะไม่ได้อะไรมากนะผู้ชมอย่าไปซีเรียสมากสองไม้จบเลย มา วัดไปเลยสองไม้ ถ้าได้ก็โอเคมา สามร้อยเจ็ดสิบห้าครับปะ คือต้องมาแล้วลูกเอ้ยทำให้พ่อสักทีทีหน่อย ห้าตัวโอเคห้าตัวก็ถือว่าคุ้มนะผมบอกไว้ก่อนคุ้มนะไม่ใช่ว่าไม่คุ้มเลยครับ สวย เราจะจบอยู่ที่ประมาณคูณสิบนะทุกคนนะ จะดูว่าจะมี scatter ร่วงให้เราหรือเปล่าเพราะว่าเกมนี้ scatter ชอบร่วงมากนะผู้ชมนะ ผมไม่ซีครับแรกๆอ่ะไม่ต้องแตกเยอะก็ได้ผมไปเอาหลังๆก็พอ สวยดีลูก โอ้ยดีนะไม่เปลี่ยนเป็น K ได้เปลี่ยนเป็น K นะผมน่าจะได้ต่อผู้ชม ต่อเยอะเลยแหละเปลี่ยนเป็น K อ่ะ สวยดีลูกมา ซื้อไปสามร้อยเจ็ดห้านะ จะมองว่าคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขอต้องมาคือมันต้องเม้มจริงๆเว้ยมันหลายๆช็อตอ่ะมันมีอยู่นะทุกคนนะ โอ้ยเยี่ยวายไอ้พวก scatter ไม่ร่วงเลยอ่ะ ของฟรีมาดิ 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 ฟรีมาดิ ฟรีมาดิ ไม่มาวะ ผมต้องเพิ่ม bet หน่อยแล้วมา bet เจ็ดมันซื้อเท่าไหร่วะ สองไม้เหลือไม้สุดท้ายละ เจ็ดร้อยโอเค ซื้อ bet เจ็ดซื้ออยู่ห้าร้อยยี่สิบห้าครับผม ไปเลย bet ขี้เหมือนเดิม คือไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ผมสบายสบายผ่อนคลายครับแปดร้อยรอบเนี้ย แต่ถ้าได้ถึงหนึ่งพันผมถือว่าคุ้มนะ ห้าตัวแล้ว ดูจะได้กี่ตัว หกตัวแล้ว มา หกตัวแล้วนะ เจ็ดมีไหม เจ็ดตัว ถือว่าคุ้ม <laughs> สิบสี่รอบ กูจะจบอยู่ที่คูณสิบสี่นะครับ กูจะจบอยู่ที่คูณสิบสี่นะครับทุกคน ผมจะจบอยู่ที่คูณสิบสี่ คูณสิบสี่ยังไง ต้องรอดู คือถ้าไม่ได้ก็คือปิดคลิปอะแค่นั้น <laughs> ไม่ได้ไปซีเรียสมันนะ คือผมเล่นผ่อนผ่อนคลายครับคลิปเนี้ยไม่ได้ซีเรียส แต่ก็คือถ้าเกิดไม่ได้ผมก็ซ้ำไปอีกทีนึงนะ ซ้ำครับ ยังไงก็ต้องซ้ำนะทุกคนนะ สวย อ๋อ นี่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  scatter มันจะได้บวกหนึ่งมา โอเคปะมันจะได้บวกหนึ่งมาอีกหนึ่งทีนะครับ แต่ผมยอมรับว่า scatter Jurassic World เนี่ยคือร่วงดีจัด ร่วงดีแบบร่วงดีเลยนะ เนี่ยรอดู อันนี้คือหนึ่งรอบแล้ว คือผมจะจบอยู่ที่ประมาณคูณสิบห้านะ แต่จะได้เท่าไหร่ลองต้องลองดู คือดิ้นแล้วกูต้องดิ้นแล้ว ตอนนี้มึงต้องแตกแล้วอะกูได้แค่สองร้อยกูว่าไม่คุ้มอะช็อตอย่างเงี้ย ไอ้ฮอก คือไม้นี้ไม่ได้กูหยุดเลยนะ กูบอกไว้ก่อน กูไม่ได้เล่นต่อด้วย กูหยุดนะ จะกูว่าจบไม่สวยแน่เลยออกมาแบบเนี้ย เฮ้ย เออ scatter มา เอ แถวแรก เอ แถวแรกมา โอ้โห เอ ไม่มาแถวแรกวะ เอ้ย งานหยาบแล้ววะทุกคน เอาจริงๆแล้วอะ งานหยาบนะเนี่ย โอ้โห ท้ายพายุ ท้ายพายุ โอ้โห ยังได้ scatter มาอีก โอ้โห แม่งลุ้นเยี่ยวเหนียวชิบหาย มา ท้ายพายุมา เออ โอ้โห น้อยน้อยน้อยจังวะน้อยน้อย โอ้โห เจ๊ ที่ไม่คูณสิบเก้าอ่ะ แม่งเอ้ย หอกชิบหายได้สามร้อย โอ้ พอผู้ชม คือถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมจะโดนไปอยู่ประมาณสี่ร้อยสิบบาทนั่นเองนะผู้ชมนะ คือไม่ได้เจ็บเยอะมาก แต่ก็แบบแค่เอามาลอง sample คือชุดชุดชุดแรกเฉยๆ ก็เดี๋ยวต่อไปก็คลิปต่อไปก็จะเป็น อี พี มันนี่แหละ เป็นการซ้ำนะผู้ชมนะ ก็ Jurassic World เหมือนเดิม มันต้องเป็นของเราสักครั้งแหละผู้ชม <laughs> ครั้งนี้ก็คือปล่อยมันไปก่อนเรามาแค่มา test เราดูเฉยๆนะดูวี่แววของมันว่ามันจะมาหรือเปล่าในครั้งแรกยูทใหม่นะผู้ชมนะแต่ครั้งนี้ไม่มาครั้งต่อไปกูซ้ำมึงแน่นอนโอเคครับผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ๊ะว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ